เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์นะครับ ออกกำลังกายอีกชิ้นหนึ่งเป็นระบบชาร์จนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ระบบชาร์จนะครับ ก็จะปรับระดับความสั่นแรงได้อยู่ที่ 3 ระดับนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ลองกดดูก่อนนะครับ ระดับหนึ่งนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ นี่คือระดับหนึ่งนะครับ ไฟมันก็จะออกสีนี้นะครับ ระดับ2กดอีกหนึ่งครั้ง ตัวสีไฟก็จะเริ่มเข้มขึ้นนะครับ การสั่นเขาก็จะสั่นแรงขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ โอ้เดี๋ยวมันสั่นแรงนะครับ แล้วก็ระดับ3นะครับ เห็นไหมครับ นี่จนผ้ามันเลื่อนเนี่ยเห็นไหมครับนี่การสั่นนะครับ เดี๋ยวจับมาจนผ้ามันเลื่อนแล้วเห็นไหมครับ นี่ผ้ามันเลื่อนเพราะว่ามันสั่นแรงนะครับ ทั้งหมดได้3ระดับนะครับ ประมาณนี้นะครับ สภาพสวยนะครับ สภาพสวย นะครับ ประมาณนี้นะครับ